สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีว่ามาแถวบ้านนะคะ คนรู้จัก พามาตัด โอ้ย 엄청 크네요. นี่องุ่น องุ่นแดง 안녕하세요.
민영 엄마, 엄마.
할머니.
민영이 엄마.
봉투 없어요? 어? <laughs> 봉투 없어요? <laughs> พี่สาวเป็นคนคัมบูเดียนะคะ ใจดีมาก 네. 태빈이 데려다 주러 왔어요.
태빈이가 너희 집 갔었구나.
네. <laughs> 애들 서로 엄청 좋아해요. 저녁 식사하셨어요? 근데 태빈이 그냥 집에서 먹고 싶어서. 네. 안 먹었어요. 다 준비했는데 태빈이 집에서 먹고 싶어요. <laughs> 잘 못 들었나 봐요. <laughs> 많이 따네요. 저번 많이 생겼어요.
들어봐.
ดูค่ะ เขาตัดองุ่นให้แบบสดๆ เลย
오늘 밤에 냉장고 시원해.
네. 좀 많아요.
좀 많아요?
네, 됐어요. 됐어요.
많아 먹고 와야지. 여기, 여기도, 여기도 좋아.
지금 먹어도 돼요?
어, 먹고 지금.
하나 좀 먹어.
깨끗해. 약 안 해, 이거는.
ลองกินดูลูกหนึ่งสดๆ
약 안 했어. 어때?
달아요. 맛있어요.
그래.
เดี๋ยวต้อง เนี่ย มาส่ง พอดีมาส่งลูกสาวบ้านนี้ เป็นเพื่อนกันกับลูกสาวเรา ก็เลยเขาตัดองุ่นให้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ